มูลค่าขอรับทั้งบ้านคุณค่าเฮาเนี่ยนะครับบ่ไปใส่นะครับเนาะหักค่าใช้จ่ายแล้วนิดหน่อยก็คือเอาไปในส่วนนั้นนะครับ ฉะนั้นถือว่าเป็นลงจับป่าการกุศลนะครับ ผู้ที่ซื้อแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับให้โชคให้หมาน ล้ำเออนี่ปลากันปลาธรรมชาติ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราคุณค่าการันตีครับปลานี่
สวัสดีครับ
ที่ว่าชั่วนะครับทุกปี
ครับ
บ่ผิดหวังนะครับ
ครับไทยอีสานบ้านเฮาครับผม
เออถังที่เย็นเนาะนะครับเอายกนะบ่ไปใส่ดอกไปของเขาแล้วบ่ไปใส่ไปที่เก่าเนาะ
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้พ่อพ่อครับลุงพ่อเก้าน่ะนะครับอยู่ไสแล้วว่าสั่นมื้อนี้อยู่บ้านกุดค่าพี่น้องบ้านกุดค่าตำบลกุดค่าตำบลกุดค่าว่าสั่นว่า อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีพี่น้องเอ้ามื้อนี้ถือว่าบ่ธรรมดาครับผม น้องนี่ อ่าครับเป็นเป็นคล้ายๆครับน้องธรรมชาติครับพี่น้อง เออ น้องนี่ก็น้องกุดค่าว่าสั่นเออเป็น อ่าทั้งแม่น้ำสงครามพี่น้องปลาหลายครับผมปลาหลายทุกปีครับ มื้อนี้เน้นปลาธรรมชาติเป็นพิเศษว่าท่านว่า เอ่อประเภทปลาข้าวปลาขาวเอ่อปลากุ้ม เอ่อเอา ปลาคอปลา ตองไก่ปลาตองแกบโอ้ยเยอะแยะพี่น้องปลาดุกโอ้ยหลายอย่างปลากระแง่งก็มีครับเพิ่นว่า เออ มาย่ำไหนกับบ่ผิดหวังครับพี่น้องสำหรับ อ่าน้องน้องนี่ครับพี่น้องมีแต่คนจ้องอยากจะมาครับผม เอายิ่งระเบิดเอายิ่งปืนแล้วบัดนี้พี่น้องเอามาแล้วครับเฮ้ เอาเตรียมตัวเตรียมตัว มา โอ้ยพี่น้องเอามาเลยครับผม
เอานะครับ
เอาเบิ่งป่าครับพี่น้องมาป่าครับพี่น้องเอามา
นะครับ
โอ้ยพี่น้องไอ้บาดนี่มา
ปล่อยแล้วผมปล่อยแล้ว
บ้านกุดข่าเข้าปล่อยนะครับพี่น้องปล่อยนะครับ เบิ่งป่าครับพี่น้องในสะดุ้งครับผม
เบิ่งครับปากข้าวใหญ่ครับ
บ้านกุดข่าเข้าพี่น้อง เอามา
ขานี่บอกเคยผิดหวังครับผม
บ่เคยผิดหวังครับพี่น้องบ่เคยผิดหวังครับบ้านกุดข่าเข้าพี่น้อง
เบิ่งครับเบิ่งดูครับ นี่นะครับการันตีครับการันตีน้องคุณค่ะ
เอามา การันตีครับการันตีครับพี่น้อง
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดานะ
บ่ธรรมดาครับผม
เบิ่งครับเบิ่งรวดเลย
เอาปลาน้อยครับปลาน้อยเนี่ยก็เหลือกินแล้วพี่น้อง
เอาครับปลาข้าวปลากองครับ รวม
เออเอามา ปลาน้อยก็เหลือกินแล้วครับเป็นกิโลครับพี่น้องเป็นกิโลครับ
โชคดีทุกได้
เอาทั้งพุ่นเบงไหนทั้งพุ่น
ปลอดภัยทุกคนได้ขันหนาวทุกหนาวแห้งขึ้นได้ไปพูดแบบ
เอา พูดนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับป่าบ้านกุดข่าพี่น้อง ตอนนี้ก็เรียกเอา ป่าใหญ่เป็นป่ายังงอไปเนาะเอา
ของแท้
มาของแท้ครับของแท้ เออเอาปีนี้น้ำจะค่อนข้างแห้งจะขอนทั้งน้อยครับผม
ทุกคนดีใจน้ำ
อ่ามือนี้ซ้ำเอาปลาขอนครับ
ปอตองงี้ป่ะเนี่ย
หมดนะครับแตกโพๆเลยพี่น้องเอามา
อ่าขอประชาสัมพันธ์นะครับ
หมดแล้วครับ
ผู้ใดได้ปลาข้าวใหญ่
มา
ครับมาเลยครับกองรายการก็จะเอามัดขาแล้วกันนี่อ่าเอา
เอาตักไว้วันเลยแล้วครับสะดุ้งแรกครับเอา
ขาแล้ว ปลาขาวใหญ่นะครับปลาขาวใหญ่ ปลาขาวไงพ่อแม่เด้อปลาขาวไง ปลาขาวเนี่ยปลาขาวบ่แม่นปลาขาวเนี่ยปลาขาวมันก็จะมีซื้อกันแล้วบ้าง นะครับ
เอามา เบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
เอามัน มีใดละแม่เนาะ คุณอ่ะ
ปลาน้อยนี่หลายเป็นพิเศษว่าท่านเอา
เอา ทั้งป่านางทั้งป่าตะเพียน ทั้งป่าตองโอ้เอาใจเข้าเปิดจริง
เอาทั้งบุญพี่น้องทั้งบุญครับ
สวงใน หัวใจคอยปอง
เอาทั้งพี่พี่น้องทั้งพี่ครับปลาน้อยครับสะออนครับ เอาตักเอาตักเอาครับอ่ะไกลๆลุงโบนี่แหละครับ สะดุ้งน้อยครับ เอา แห่ครับแห่ครับ แห่เอาพี่น้องแห่แห่แห่ มา แห่ครับแห่ครับ มาเบิ้งแห่ครับแห่ครับมา เอา เอาสะดุ้งใหญ่ครับสะดุ้งใหญ่ครับมา สะดุ้งใหญ่ครับสะดุ้งใหญ่ครับมาเลยครับสะดุ้งใหญ่ครับพี่น้อง มายำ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 เลยครับผมปลาขาวครับ เข้าไปเบิ้งใกล้ๆกันครับผม เป็นยังไงครับได้หลายซ้ำใดครับ สะดุ้งใหญ่มาโพดมาโพดแต่พี่น้องเอ้ยเอามาเป็นกิโลว่าสั้นว่า เอาได้ตักเลยครับได้ตักเลยครับสะดุ้งใหญ่พี่น้อง เอาสะดุ้งคุณก็ได้ครับ น่าจะเป็นปลาตองกายครับ กำลังตักอยู่พี่น้อง เอาตักเอาตักเอาตักเอาว่าท่าน
ความหวัง
ส่วนใหญ่เป็นปลาน้อยครับ
ดังหัวใจต้องการหากเธอจะคิดสงสารขอประทานรักดังเจตนา ต่อให้
ทำอีกอะไรครับ
สาบานปานใด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามา
รักเธอเท่าฟ้า เอาอินพรหมเทวาเทวา
ปลาว่านกุดคาครับ
ศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้า มาเป็น พยาน หนุ่มนา คนนี้รักจริงใจยิ่งดาว
โอ้
โปรดสงสารอย่าให้ รักทรมาน ต้มตาลอยู่เพียงข้างเดียว เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจรักสุดดวงเดียว รักเธอผู้เดียวไม่แลเลี้ยวใดไม่ มอง เชื่อไหมรักเธอเท่าฟ้า เอาอินพรหมเท วะเทวา ศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้า มาเป็นพยาน หนุ่มนา คนนี้รักจริงใจ
เอาทั้งหมดก็ได้ครับโอ้พี่น้องเอ้ยเอา
โปรดสงสาร อย่าให้ รักทรมาน ต้นตาลอยู่เพียงข้างเดียว เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจรักสุดดวง
ทำก็ได้ครับ เอาปลายังงอน้อง
เธอผู้เดียวไม่แลเลี้ยวหญิงใดไม่
นายจะปลาตองครับปลาตองและปลาขาวครับ นั่นแหละครับในสะดุ้งหมดแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเลยหลายหลายดีครับปลาครับปลาตองครับอ่ะปลาตองครับ
ไม่โค ไป หากได้น้องมาครองคู่ น้อง จะทำยังไง
แหครับแหครับ
หัวใจรักเจ้าจนหลง เจ้า ฟ้า อย่าได้ลงโทษให้ไม่วาย
เอาถุงกับพ่อใดครับ เอาสะบุนหน่อยครับสะดุ้งหน่อยกับหมานนี่พี่น้องเอาหมานนี่ครับสะดุ้งหน่อยกับหมานครับ มาแล้วครับ เอามาสะดุ้งนี่พี่น้อง เอามึงครับสะดุ้งหน่อยครับพี่น้อง ตองครับ เอาปลาตองครับ ตองครับ ตองน้อยตองน้อย ตอนนี้ก็เริ่มมาปลาขึ้นมาใส่ถุงไว้แล้วพี่น้อง โอ้ตองใหญ่ครับสุดยอดครับผม เอา ได้แล้วพี่น้องได้แล้วครับ อยู่ใต้แผงครับอยู่ใต้แผงครับพี่น้องอยู่ใต้แผงครับ ตองครับตองครับ
เอาขันหนาวก็ขึ้นเด้อเออถ้าแกงว่าเลยขึ้นเด้อขันหนาวก็ดีเออได้ดีแข็งเด้อ ครับผม เอ๊ะก็
เอาพี่น้องจังหวะนี้ครับ
โอเค เอา
อ่ะ
เพิ่นว่า มันมันมันมีเขาจะว่าเอาขี้มันนำเด้อมันหนาวว่าซั่น
มาครับ
ดึงออกได้จังหน่อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาปลาขาวเอเลยครับ
ดึงออกคนหนาวนั่นนะ บ่ว่ากันบ่ว่ากันเอาหนาวเบิดทุกคนแหละครับมื้อนี้มันเป็น
ปวดพวก
เป็นยังไงทั้งคนทั้งทั้งบ้านเฮา
ผ่านยังไงเนาะปลาตองปลาตอง
ทั้งบ้านทั้ง เออได้ปลาบ่
ตองครับตองไก่ครับพี่น้อง เอาปลาตองไก่มาครับ
มาตรงนี้กับมาเด้อเพิ่นว่ามีผู้รับซื้ออยู่ท่านมาขอโอกาสเด้อเพิ่นจะสั่งเข้ามา เนาะครับครับ ขอประชาสัมพันธ์พ่อแม่ ไอ้ชายสนุงผู้มีสะดุ้งใหญ่ผู้ได้ปลาใหญ่นะครับ ครับท่านบ่มีหม้องไปหม้องมาหรือบ่มีหม้องขายก็มาหาของในการในคเด้อเพิ่นสั่งความไปอยู่
เอายกขึ้นว่ะยกขึ้น ยกขึ้นดู ไหนวะ พี่น้องเนี่ยคือปลาสะดุ้งครับผม
เจ้าหาเอา
ที่เมียตัวนี้จะเอามันบอกขึ้นไปลูกน้
ออกรถ
ปลาอย่างนี้ เออสี่สิบบาทได้ไง
เพราะว่าผมจะออกจากปลานั่นปลาอย่างหลักปลาครับ
ปลานั่งครับ
เอาดิตายได้หัวลงน้ำด้วยนี่เจ้าไม่กินมัน
โอ้คนสิเอาคนสิเอาปลากำเจ้าอยากปลากำบ่
ไอ้ครับ
ไปลงสายซื้อ
เอาไปสนามไม่ไว้ในหลังเสียตายส่วนเอาน้ำที่นี่มันติดน้ำนี่ นี่กูเจ้าให้เพิ่นนั่นสี่สิบบาทบ่มีสั่งเอาหลายปานใดซ้ำ
บาทเนี่ยไปหมก
เฮ็ดจังได๋ก็ให้เพิ่นลดเนาะ
โลเท่าไรล่ะปลาตอง นั่นล่ะโลโลจักบาทปลาตองอ่ะนะ
ประมาณนี้นะครับผม
ปลาข้าวก็ได้
ครับ
จับยกไปเบิ่งในปลาข้าวนี่วะ
เสีย
สะดุ้งบ่
เหี้ยว่าซั่นนี่
ไปยกปลาข้าวไปเบิ่งไหม อุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มอุ้มพี่ดิ ข้าวครับพี่ ปลาตองครับ ข้าวหินหนวดที่ว่าปลาตองก็มีครับ
เล็กตัวไอ้ตองตายแหสี่ตัวสองห้าตัว
เอาเกียร์เอาเกียร์แต่ละเอาเนี่ย
เอาพี่น้องตอนนี้ก็ หลายคนก็เริ่มเอาปลาขึ้นมาขายแล้วครับผม อ่าปีนี้จัดว่าปลากะ ค่อนข้างหลายอยู่ครับพี่น้อง น้ำค่อนข้างแห้งครับ ก็คือปีก้อนๆบนน้ำจะค่อนหลายครับเนื่องจากว่า อ่าทางพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเขาเจ้าเขาน้ำเฮ็ดหน้าปังต่อ น้ำมันก็เลยบ่หลายครับ เออ น้ำบ่ท่วมหัวครับเพียงเอือกเพียงข้อนี่แหละพี่น้องเต็มที่ครับ เอาปลาก็มีหลากหลายครับพี่น้องอ่ามีปลากุม อ่าปลาขาว เอ่อปลาปลานั่งก็มีพี่น้องอ่าปลาข้าวก็มี อ่าปลาคอก็มา ปลาตองไก่ก็มีพี่น้องเอาหลากหลายครับ มื้อนี้หลากหลายปลาพี่น้องปลาน้อยปลาใหญ่ปนเปกันไปครับเน้นปลาธรรมชาติเป็นพิเศษ เออเอา ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินกันทุกคนละพี่น้อง เออบวกลบคูณหารแล้วก็ถือว่า พ่อชูพ่อกินครับ บางคนก็ได้หลายบางคนก็ได้น้อยแล้วตั้งแต่มันไปมันมันคือว่า อ่ะตอนนี้กา ยังยกกันอยู่ที่พี่น้องเอาเบิ่งจากวานนี้สักก่อน เอ่อยกว่าใดว่าสันว่า เอออันนี้สวยๆเลยพี่น้องเออ คนก็เริ่มเมื่อบ้านบางส่วนก็เริ่มมาปานมาขายแล้วครับ เออสะดุ้งใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่าก็เห็นปลาเต้นอยู่ในสะดุ้งอยู่แล้วครับ อันนี้คือสะดุ้งกระเดื่องใหญ่ครับนะ สามร้อยบาทราคาสะดุ้ง สำหรับมื้อนี้ครับ เอา ผู้ ข้าเจ้ามาหาอยู่หากินก็ได้แน่ว่าได้แน่ละพี่น้องเออ เอาได้หน่อยได้หลายครับ ตอนนี้ปลาอยู่สี่โลร้อยครับ ไม่ยังล่ะคือห้องแห้งแต่ละตั้งบน เอาก็พ่อได้อยู่ได้กินครับ พ่อได้อยู่พี่น้องจังหวะนี้ครับผม อ่ะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชม อ่าทางช่อง YouTube ไทยอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้องเด้อ อ่าหรือบอกกระทั่งแฟนเพจ Facebook ไทยอีสานเฮาคือกันละพี่น้อง เอ่อ คันมักคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามให้ลุงบัวนำด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนนะพี่น้องเอ้า พอๆกันในคลิปหน้าพี่น้องลุงโบขอขอบคุณในไลน์ที่ตามชมขอบคุณครับ